เดี๋ยวพาไปดูกลิ่นหอมฉุยๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนตาบอดแต่ดูแล้วใจฟูขึ้นมาทันที และยิ้มพร้อมรับอรุณคุณผู้ชมค่ะ เป็นข่าวมุมดีๆนะคะ มีลูกค้าสาวเขามีความฝันคือเขาตาบอดนะเขาอยากจะกินหมูกระทะเลยทักแชทพิมพ์ไปหาเจ้าของร้านพี่ขามีพนักงานปิ้งย่างให้ไหม
อืม
เจ้าของร้านตอบเองเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เดี๋ยวบริการให้ เนี่ยค่ะเห็นเจ้าของร้านไหมคะคุณผู้ชมใส่รองเท้าผ้าใบผมยาวๆ
คนขวา
คนขวานี่ค่ะชื่อคุณมิ้วนะคะเขาโพสต์คลิปลงใน
เออ อ๋อเหรอครับ
Facebook มิ้วเศษใจเป็นเจ้าของร้านปิ้งย่างค่ะโพสต์เรื่องราวที่หลายคนบอกว่าดูแล้วยิ้มตามแล้วก็ใจฟูไปด้วยจริงๆแล้วลูกค้าสองท่านที่สะพายกระเป๋านี่สองท่านนี้พิการทางสายตาหรือว่าตาบอดตาบอดใช่ค่ะกำลังปิ้งย่างแล้วก็ดูแลพี่สองคนนี้พี่เป็นคนตาบอดผู้ชายกับผู้หญิงนี่ค่ะโพสต์ภาพลงในโซเชียลเลยนะคะแต่ในมุมหนึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมมันก็มีดราม่าเอ๊ะทำร้านปิ้งย่างแบบนี้จะมาทำคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าเปล่าเลยค่ะนี่เป็นภาพที่เขาโพสต์นะคะเป็นพี่ที่มีมีอาการเอ่อเขาเรียกเป็นผู้พิการทางสายตาค่ะก็
ตาบอด อ๋อเหรอครับ
อืม
เลยสอบถามไปทางร้านถามว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงคะพี่ขาเล่าให้ฟังหน่อยคุณมิ้วเขาโพสต์ Facebook ค่ะเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยเรามีพนักงานจู่ๆมีคนตาบอดค่ะเขาไม่สะดวกปิ้งย่างเองเขาขอให้พนักงานช่วยเขาก็เลยแชทมาถามถามว่าพี่คะทางร้านมีพนักงานปิ้งย่างให้ไหมคะ
อื
ถามแบบนี้เขาบอกมาเลยค่ะมาเลยเดี๋ยวมิ้วเป็นคนย่างให้เองค่ะเนี่ยแหละค่ะสวัสดีอยากสอบถามนะคะว่าทางร้านมีพนักงานเยอะหรือเปล่าคะเราเป็นคนตาบอดนะคะแต่ชอบกินปิ้งย่างแต่ไม่สะดวกที่จะย่างเองเลยอยากจะทราบว่าอันนี้มีพนักงานหรือเปล่าเนี่ยค่ะคนตาบอดพิมพ์เดี๋ยวจะบอกว่าพิมพ์ได้ยังไงด้วยคุณมิ้วก็เลยชวนมาเลยคุณผู้ชมล่าสุดหลายคนถามว่าคุณมิ้วหิวแสงหรือเปล่าทำคอนเทนต์อยากให้มีลูกค้ามาหรือเปล่าล่าสุดไปเจอตัวเลยนะคะคุณมิ้วหรือว่าคุณสิรินธารารื่นสุคนค่ะอายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นเองเธอเพิ่งเปิดร้านปิ้งย่างนี้เธอบอกเห็นค่ะเห็นทั้งกระแสโจมตีเห็นทั้งกระแสชื่นชมแต่ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้สร้างคอนเทนต์แต่มีคนตาบอดเขาต้องการจะมากินจริงๆค่ะตัวเองก็เลยพร้อมที่จะดูแลด้วยความเต็มใจและภาพที่เห็นในคลิปนั้นกำลังปิ้งแซลมอนให้แล้วก็บอกเขานะคะว่าพี่จ๋าช้อนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋าน้ำจิ้มเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่อันนี้เนื้อหมูนะจ๊ะบอกทุกอย่างค่ะแล้วมันเป็นความประทับใจเป็นความรู้สึกว่าตัวเองได้ทำให้คนคนหนึ่งอ่ะได้กินเพราะว่าผู้พิการทางตาบอดเขาบอกกับมิ้วบอกกับคุณมิ้วบอกว่าเนี่ยพี่รู้ไหมเป็นความฝันของหนูเลยนะหนูอยากกินหมูกระทะ
มอืม ๆ ครับ เออ อืม ครับ เออ
เธอก็เลยโพสต์ลงในโซเชียลค่ะ
รับเพราะว่าเขาต้องการคนปิ้งให้ ถ้าเขาไปกินชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องการให้คนลวกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นมนุษย์เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะคะอะไรที่เราช่วยได้ก็คือช่วย ซึ่งมันมันมันพีคตรงที่ว่าเอ้ยพอมิวไปรับเขา จากในรถแท็กซี่ค่ะเขานั่งแท็กซี่มาจากอ่อนนุชที่มิวถามนะคะทีนี้เขาว่าพอแค่ขณะเดินมาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเขาดีใจมากเลย คือเขาอยากเห็นเรามากเลย แต่เขามองไม่สามารถมองเห็นเหมือนเขาเป็นแฟนคลับเราด้วยนะคะนั่นแหละค่ะคือเขาตามมาจากเพจคือจริงๆก็ยังสงสัยอีกอยู่ดีว่าแล้วเขาเห็นเราได้ยังไง เพราะว่าเขามองไม่เห็นเห็นเพจเราได้ยังไงแบบเราโฆษณาไปเนี่ยเห็นได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ในทางโทรศัพท์เขาอะค่ะมีมีฟังก์ชันในการที่จะให้เขาอ่านให้อะไรให้อย่างเงี้ยค่ะส่วนการพิมพ์เขาสามารถพิมพ์ได้เหมือนแบบเหมือนเขาไปเรียนพิมพ์ดีดมาค่ะใช่ทาง
เออพอเห็นข่าวคุณมิ้วนี้ก็เลยทำให้ดิฉันได้เปิดโลกของผู้พิการทางสายตาเหมือนกันนะ
ครับ
เนี่ยหลายคนถามว่าอ้าวคนตาบอดพิมพ์แชทเล่น Facebook อะไรได้ยังไงบางคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่เรื่องนี้ทำให้พวกเราได้รู้พวกเราตาดีๆเนี่ยได้รู้ว่าจริงๆเขามีแอปพลิเคชันทาง iPhone สามารถโหลดมาให้คนตาบอดใช้โดยเฉพาะ
เออ
อืม
และก็ต้องเป็นคนที่เคยเรียนการพิมพ์มาแล้วเขามีโรงเรียนสอนคนตาบอดคุณผู้ชมคะและน้องคนตาบอดที่อยากกินหมูกระทะคนนี้
เออ ครับ
เขาก็แช
เขา
อืม
ตไป
ใช้ไปใช้แอปแล้วก็แชทไปนี่แหละค่ะทีมข่าวของเราน้องออนอุมาไปเจอตัวนะคะเรียกว่าน้องซีน้องซีผู้พิการทางสายตาบอกเลยว่าเขาเป็นลูกค้าจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรว่าคุณมิวไปทำคอนเทนต์ไม่ใช่มันเป็นความฝันของเขาเขาอยากกินปิ้งย่างอยาก
อา
อืม
กินหมูกระทะแล้วไถ Facebook ไปเรื่อยๆมันเป็นการสัมผัสอะค่ะคนตาบอดเขาสัมผัสได้
อืม
เออ
พอสัมผัสกับหน้าจอไถๆไปเอ้ยมันมีร้านปิ้งย่างเปิดใหม่ใกล้ๆเราเราอยากกินแต่เราตาบอดไม่รู้ทำยังไงเลยนี่แหละค่ะพิมพ์ไปโดยใช้การสัมผัสและบางทีนอกจากแอปการสัมผัสแล้วมันจะมีให้พูดด้วยให้คนตาบอดพูดพอพูดแล้วมันจะแปลภาษาให้แล้วก็เลยส่งไปทางร้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยเป็นที่มาดังนั้นอยากขอบคุณทางร้านแล้วก็ขอบคุณน้องมิวด้วยที่อำนวยความสะดวกทุกอย่างและเป็นเพื่อนที่นั่งกินคุณซีบอกเลยว่าเธอมีความสุขมากๆนะคะ
เออ คร
ครับ
ับ อืม ดูแล้วก็ใจฟูจริง ๆแหละนะครับเออ
เออดีมากอะ
จริง
ผมเนี่ยเคยเห็นกับตาเลย ผู้พิการทางสายตาเนี่ยพิมพ์สมาร์ตโฟนโดยที่ไม่
อืม ใช่เขาก็
อ๋อเหรอ
ได้มองหน้าจอเลยนะ
จะแพบ
ครับ
ใช้วิธีการเอานิ้วเนี่ยสัมผัสแล้วก็พิมพ์
เออ
ๆ ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้อุปกรณ์ได้เหมือนกับเรานี่แหละครับ
ใช่ ใช่เล่น Line ได้ Facebook ได้บางคนได้เรียนแป้นพิมพ์เรียนคอมพิวเตอร์นะคะเขามีโรงเรียนของเขาโด่ยเฉพาะ
อืม ใช เออ ดูแล้ว
ใช่
อืม
เป็นเรื่องราวดี ๆ จริง ๆ ทำหัวใจฟูเลยนะครับ อะ